นี่ครับเจอแล้วครับจ้าวช้างไวไฟนะครับ
ใช่ครับเป็นกลุ่มที่ใหญ่มาก ครับผม
โอ้มีตู้แอร์ด้วยนะครับคันนี้ โอ้ร่วงไปแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับ นี่ก็จะเป็นอีก บริษัทหนึ่งนะครับของเกษตรพัฒนานะครับ เป็นจ้าวช้างไวไฟนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้าช้างกันบ้างนะครับ ว่าเขาจัดงานคนละที่กับไอ้หนุ่มไวไฟนะครับ โอ้ปีนี้คาราบาวจะมาที่นี่นะครับ จะมาแสดงที่จ้าวช้างไวไฟนะครับ
ใช่แล้ว
นี่ครับเจ้าช้างนะครับ
โอเคครับ
เข้ามาเราก็จะเห็นรถตีดินเลยนะครับ
อันนี้แหละเหลืออันนึงเหลืออันนึง
ใช่ครับใช่ครับ
จับ
โอ้สวยมากเลยครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่พูด 02
จะมีโบชัวร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปด้วยนะครับ
02
นี่ครับ
21ไม่ใช่ของคุณพ่อ
ไม่ใช่
เหมือนจะอยู่
เราได้แล้วครับใบหนึ่งครับ
ไม่
0221
ที่หนูตกใจเนี่ยพี่เอารางวัลใหญ่ๆบ้างนะคะ
จะเป็นรถตีดินนะครับ
อยู่ที่นี่จริงด้วย
แค่0221มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ๋ออยู่ทางโน้น
โอ้นี่ก็จะเป็นรถเกี่ยวรุ่นเล็กนะครับ ช้างน้อยเทอร์โบ โอ้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ
ระหว่างนี้ขอ
ตัวก็จะเล็กๆนะครับ
จุดเช็ครับอะไรนะครับที่อยู่ด้านมาเช็คชื่อตรงนี้ได้นะครับถ้ามาแล้วเนี่ยอุ้ยอะไรแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถข้ามไปรับได้เลย
อ๋อ
แต่ถ้าชื่อไม่มี นะครับก็รอก่อนรอฝั่งนี้แหละไม่ต้องรีบข้ามไป
แต่คือใครสั่งไว้แล้วให้มาเช็คชื่อที่ตรง
ถูกต้อง
นี่ครับช้างน้อยเทอร์โบนะครับคันนี้
ของสั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ รอรับได้เลยเมื่อสักครู่เราจะรอคุณเอมาเปิดประตูเริ่มรอบสอง
อ๋อ
ยังไงดีนะคะ
เป็นคันเล็กนะครับ
คุณเอว่ายังไง
ตัวน้อยๆเลยครับ
คุณกอตีเลือกเลยครับ
อันนี้จะเป็น ช้างน้อยเจ้าพลังนะครับ
ผู้สาวปูทางให้ไปหาผู้ชาย
ของผมอยู่ด้านหลังก็มีนะครับ
นี่เขาก็จะมีราคาให้ดูเลยนะครับ
ทำไมต้องเขินด้วยฮะ
นี่ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ มันจะเป็นช้างน้อยเทอร์โบนะครับฝั่งนี้ก็
เป็นหลักเป็นฐาน
ช้างน้อยเจ้าพลังนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูหน่อยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นรุ่นกลางนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากครับ
ฟุกไม่เท่าไหร่ครับ เสื้อส้มด้วยนะครับ
โอ้สวยครับสวย
ไม่เป็นไร เป็นแม่เลยนะคะโอเค
เราได้โบชัวอีกแล้วครับ เอาไปด้วยครับ
รางวัลที่ออกคือ
ได้2 ใบแล้วครับ
โอ้โห นี่ไม่ว่าจะเอเชีย
นี่ครับช้างน้อยเจ้าพลังนะครับคันนี้
มาแรกๆเลยค่ะ
โอ้เครื่องก็
0018
เป็นเครื่องของอะไร
อยู่ไหมจ๊ะลุกเหมือนใช่ แหมพอไม่ใช่ก็ตบฉากออกเลยนะ
เดี๋ยว
หรือรู0018ใช่ไหมคะยกมือหน่อยโอเค
เป็นเครื่องมิตซูนะครับ
ไป เดี๋ยวมา
มิตซูบิชิ
0532ค่ะ
6D17U
เฮ้ยเฉียดเขาเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เขาเริ่มที่052
นะครับ
0532 0532มาค่ะ
นะครับ
โต๊ะ
ก็สวยอยู่ครับคันนี้
รางวัลที่หนึ่งนี่ค่ะ
ช้างน้อยเจ้าพลังนะครับ
ทุกคนดูลอตเตอรี่ใหญ่เลย มา
คูปองนะคะ 0390
0390
รุ่นนี้ก็จะเป็น Wi-Fi จอมพลังนะครับ
บนเวทีค่ะ
อันนี้ก็ช้างน้อย เจ้าพลังนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Wi-Fi จอมพลังนะครับก็จะมีราคาให้ดูเหมือนเดิมนะครับ
เหลือไปแล้ว
นี่นะครับ
ยกมือแล้วยกมือแล้ว
เดี๋ยวเป็นคนที่
นี่ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ
มีเคสต้องไปสัมภาษณ์ด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะดูรอบคันนะครับ
งั้นเลขถัดไปเลยนะคะ
เอาร้องเพลงมาเราก่อนเลย
แต้วคุณแม่โทร
โอ้สีเขียวสวยเลยนะครับ
บริการจริง
เดี๋ยวครับถ่ายรูปตรงนี้ด้วยครับ
คุณแม่มาถ่ายรูปคุณพ่อขอเดทกับน้องคืนนี้เดี๋ยวเราเลิกกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
มาเลยครับผม เขาได้ไปแล้ว
เขาได้ของรางวัลแล้ว ไม่แย่งชิงยกให้ยกให้ ยกให้เลย
นะครับ
ถ้าอยากได้รูป
Wi-Fi จอมพลังนะครับคันนี้ นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับ มีราคาให้ดูด้วยนะครับ
ผมอยากให้ผู้ชายคนนี้กลับมากเลยเขา
คนนี้เหรอ
คนนี้นะฮะเขาลังเลนะฮะคนนี้
เฮ้ย คนนี้
นี่สองใบ
คนนี้เป็นผู้ แป๊บนึงค่ะพุ่งกลับแป๊บนึงวางก่อนเอาใหม่ใส่เพิ่มคนกับพระเอกคนนี้ค่ะ
โอ้นี่ก็เป็นรถคาราบาวมาแล้วนะครับ น่าจะเป็น เครื่องดนตรีอะไรหรือเปล่านะครับนี่ โอ้ข้างในก็ดังก็จะเป็นโต๊ะจีนนะครับ โต๊ะจีนอยู่ข้างในนู่นนะครับ รถเกี่ยวก็จอดตรงนี้เต็มเลยนะครับนี่
04559
และ04582
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ
สุดยอดนะครับ นี้
ว่างานของวันพิจิตรนะฮะ
นี่ครับเจอแล้วครับเจ้าช้างไวไฟนะครับ
ใช่ ใช่ครับเป็นกลุ่มที่ใหญ่มาก
ขึ้นมาคันนี้นะครับ
ครับผม
ชมรมชาว
โอ้มีตู้แอร์ด้วยนะครับคันนี้
หรือเปล่าคะไม่หล่อไม่หล่อออกจากกลุ่มเราไปเลยนะนี่ค่ะ
อุ้ย อุ้ย
มีพิธีกรหรือยังคะ
ตู้แอร์เบิ่มเลยครับใหญ่มากเลยครับ
ของขายของขายของ
0458และ0459สตาร์ทที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งแล้วนะ
ครับ
0458
0458และ 0459 สตาร์ทที่สอง
ก็จะมีราคาให้ดูเหมือนเดิมนะครับ
และ 0458 0459 ไม่มี
อ่ะ
นับสามค่ะ
งั้นเดินไปหาพี่เขาเลยดีกว่า
ไม่ถามมาเหรอเขายังกินไม่หมดถ้วยเลยเนี่ย
นะ เดินไปเลยฮะ
แหม
เขาอยากรู้รับกับแขกอยู่แล้ว
ทีเดินไปหาพี่ชมรมเนี่ยลีลาเดินไปหาน้องฟุ๊กเนี่ยแหมรีบเลยนะแก
ไป
ไม่อยู่ว้าว
แล้ว
ครับ
พี่เดชต้องจับให้ได้นะคะ
ห้องเบิ่มเลยครับข้างใน
ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราลืมบอกตรงนี้
ตู้แอร์เขาใหญ่มากเลยนะครับ
นึกก่อน จ้ะ 01
ก็ไม่ใช่ตู้แอร์นะครับเป็นหัวเก๋งนะครับ หัวเก๋งเขาใหญ่มากเลยนะครับ
0115 แล้วพี่เน่งเมื่อไหร่จะกินหมดครับเนี่ย
นี่ครับเจ้าช้างไวไฟนะครับ
เฮ้ยเขาเพิ่งเอามาวาง
เหรอ
ก็เราให้เขาจับอยู่ไงเขาไม่ได้ยินแซว
เจ้าช้างตู้แอร์ครับ
ไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วนะ
แซว ไอ้คุณเดี๋ยวคุณได้เป็น
ครับ
คันนี้ก็เจ้าช้างนะครับแต่ไม่ใช่ตู้แอร์นะครับ
พระเอก เหมือนดิฉันเมื่อ5 ปีที่แล้วเลย มา0115อยู่ไหมคะ0115
เป็นเครื่องคัมมินนะครับ
0115ครับอยู่ไหมเอ่ย
เบิ่มเลยนะครับ
คนด้วยนะคะไอ้คนนี้ก็หล่อเหมือนกันนะ
นะ
โอ้
มีไหมไม่มีนับหนึ่ง
ฟุกไม่อยู่ฟุกไม่ได้ยิน
0115นับสอง
แล้ว นะคะที่มีคูปองด้วยนะ
นับสามครับโอเค
0266ไอ้ใช่
เฮ้ย
ใช่เหรอ
อยู่นี่
อ้าว
โอ้โห
นี่ก็จะเป็นหัวเกี่ยวข้าวโพดนะครับ
โอ้ ได้สักทีได้สักทีเราไม่ดูแลพ่อเลยอ่ะ
นะครับราคาเขาก็จะแปะให้ดูเลยนะครับ
เผลอพ่อแบ่งให้สักชิ้นสองชิ้น
ดีมากเลยนะครับราคาเขาก็
ว่าเป็นพี่ถามว่าพี่
ครับ
ไม่ปิดบังนะ
บิ๊กเป็น
โอ้โห
ครับ
จับต่อไปนะครับสบายว่า
นี่ครับราคานะครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เรื่องนะ
มีเยอะมีเยอะ
บอกแล้วว่ามีเยอะมาก
อันนี้ก็แล้วแต่เครื่องยนต์นะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับเป็นของมิตซูนะครับ
หนูซื้อ 200
6M61
แล้ว
หนูขออนุญาต
225ราคาก็ประมาณนี้ครับ
เกี่ยวข้าวบึงชาละวัน
เครื่องยนต์มิตซู
จับ
ได้เลยครับ
25เทอร์โบก็อีกราคาหนึ่งนะครับ
ห้าค่ะห้า
นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์ฮีโน่ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับเครื่องยนต์นะครับ
อ่า
ล้วงดีล้วงลูกปากคลำด้วยนะคะคลำ
แต่ว่าที่นี่ดีครับเขาแปะราคาให้ดูเลยนะครับ
ต้องคลำด้วยต้องคลำด้วยนะ
ก้มมากก็ไม่ได้ค่ะพี่
นี่ก็ไม่มีตัวเอครับคันนี้
ไอ้
ตัวเออยู่ฝั่งโน้นครับ
มือไม้สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
แต้วก็เอาด้วยนะ
ไม่ต้องดูใครที่เครียดหนัก 0158
ของกินเขาก็มีให้กินนะครับนี่
นับ
ขออนุญาตแนะนำ
สอง
ใครหิวก็กินได้ตลอดนะครับ
ให้แยกเป็นหมวดหมู่เอาไว้นะครับหลักสิบอยู่หลัก
ข้างๆก็จะมีบูธมาร่วมด้วยนะครับ
พี่ถ่ายกล้องถ่ายเถอะค่ะ
เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ
กล้องบอกว่ามัน
ก็จะมีสาวน้อยตกน้ำให้เล่นด้วยนะครับฝั่งนี้ อ๋อเขาก็จะมีคูปองครับมาให้เล่น โยนสาวน้อยตกน้ำนะครับ โอ้ร่วงไปแล้วครับ เราก็ได้ข้าว พะโล้นะครับหรือไม่ก็ขาหมูนะครับมาจานหนึ่งนะครับ นี่ผมก็จะกลับแล้วครับ ออกมาแล้วนะครับ
Okay.
โอเคครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม ช่องเลยนะครับ บ๊ายบาย